ถ้าเราหายใจอย่างมีสติอยู่ ในขณะที่ประชุมใครเขาจะพูดอะไรยังไงก็ตามที เราก็ในใจมันเย็นได้ มันยิ้มได้ และเมื่อถึงคราวที่เราจะพูด เราก็พูดด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใส เราก็จะไม่รู้สึกว่าจิตใจนี้เกิดความทุกข์
อ๋อเพราะฉะนั้นเราก็สามารถทนเขาตำหนิเราได้อะไรต่างๆได้ในที่ประชุม <laughs> อ๋อไม่ทนนะ
อ๋อ เราไม่ต้องทน เราไม่ต้องทน อ๋อ ไม่ต้องทนเลย ทำไมถึงว่าไม่ต้องทนนะเพราะในขณะนั้นเนี่ยจิตใจมันจะแจ่มใส
<laughs> ครับ ครับ
คือจิตนี่มันสงบนะ อันแรกจิตมันสงบ เพราะจิตมันนิ่ง มันไม่ได้กระจัดกระจายไปกับความความวิตกกังวล ความฟุ้งซ่านอะไรต่ออะไร จิตมันนิ่ง พอจิตมันนิ่งมันมีความสงบ แล้วมันก็มีกำลังข้างใน ในขณะเดียวกันเมื่อจิตมันนิ่ง มันไม่ต้องกระจัดกระจายวุ่นวาย สมองมันปัญญามันก็แจ่มใส ไอ้ความรู้อะไรที่เรามีอยู่ ประสบการณ์อะไรที่เรามีอยู่ เราสามารถเรียกมารวบรวมได้ แล้วก็ใช้ได้ทันทีเพราะฉะนั้นพอถึงเวลาจะพูด
ครับ
จะพูดได้ทันทีอย่างมีเหตุมีผล แล้วก็อย่างตรงต่อความหมาย ตรงต่อจุดที่เราควรจะต้องการ ที่เราต้องการจะให้เรื่องมันเป็นยังไง จะพูดได้ชัดเจนแจ่มแจ้งตรงจุด แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดปัญหาต้องทะเลาะวิวาทกับใครด้วย
ครับ
หรือถ้าใครเขากำลังโต้แย้งทะเลาะวิวาทกัน จิตที่มีสติด้วยความสงบเย็น ก็อาจจะช่วยผ่อนคลาย ผ่อนคลายสถานการณ์ที่กำลังทะเลาะวิวาทกันนั้น ให้กลายเป็นได้สติซึ่งกันและกัน แล้วก็หันมาพูดกันอย่างมีเหตุมีผลได้
ครับ
เพราะฉะนั้นมองดูแล้วมัน มันไม่มีอะไรเสียนี่
ครับ
ไม่เห็นมีอะไรเสีย มันมีแต่ได้
ครับ
แล้วก็ได้ความสุขสงบเย็นได้ประโยชน์
เพราะฉะนั้นวิธีของอานาปานสตินี่ทำได้ทุกหนทุกแห่งทุกที่แล้วก็จิตเราก็สามารถสงบเย็นได้
ถ้าทำได้จริง
ได้ได้ทุกอิริยาบถด้วย
ถ้าทำได้จริงทุกอิริยาบถ